วันนี้ผมจะพาสมัครแล้วก็ทอมเนี่ยมาซื้อเครื่องสำอางความจริงวันนี้กะจะให้แบบแต่งแบบ
ได้ครับ
basic แบบที่ผมแต่งเบาๆพอ
จะรู้ได้ไงว่าสีมันเหมาะมันถูกต้องแล้วที่มัน match กับแบบ
ดูไม่ออกแล้วสิ
ผมดูไม่ออก
คือต้องบอกก่อนว่าสมมติเราซื้อไปอ่ะมันมีโอกาสผิดพลาดสูง
โอ้โหทำไมมันมาเป็นแบบเนี้ย
ก็บอกแล้วไงให้นวดก็บอก นี่คือเหตุผลของการให้นวดไง
อีฟคุณอีฟคุณบอยบอกมันไม่น่ามาเลย
เสื้อฟอก oversize รุ่นกินข้าวกับพี่มีรสนิยม สกรีนลายหน้าคู่หูสุดเท่พี่เหว่งพี่เติ๊ด และที่รองแก้วรุ่นวางเต็มแก้ม กินเต็มแก้ว มี4ลายจัดมาให้2เซตจับคู่พร้อมวาง สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้วที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพวกเราสวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Eve and Boy นะครับ
ว้าว
สาขา The Mall บางแค
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเลยครับคุณเติ๊ดคุณสมัคร
กูสัตว์บอกว่าถ่าย vlog ถ่าย vlog ถ่าย vlog เอาเป็นคนเดิมได้ไหมเป็นคนชั่วคนเดิมได้ไหม
เอาเหรอ ได้
ขอร้องขอร้อง
อ่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรที่ EVEANDBOY พี่เติ๊ด
วันนี้ผมจะพาสมัครแล้วก็ทอมเนี่ยมาซื้อเครื่องสำอางปกติบุ้งเคยแต่งหน้าไหมครับ
แต่งหน้าตอนไปกองครับ
เหมือนกันครับ
แต่งเองเหรอครับ
เขาแต่งให้ครับ
มีช่างให้อย่างเดียวเลยครับผมไม่เคยแต่งอะไรเองเลย
ครับแต่ว่าเราบางทีเราถ่าย
ใช่ครับ
YouTube ถ่ายเร็วๆถ่ายคลิปสั้นถ่าย TikTok อะไรอย่างเงี้ยแต่งเองก็จะดี
ใช้ฟิลเตอร์เอาพี่เติ๊ด TikTok มันไม่ได้แต่งเองเลย
ทอมใช้เยอะไป insert ภาพทอมใช้เยอะไปบางทีทอมจะตาโตมาก
ก็แน่นอนเอ้ยผมใส่
ตาโต
big eye จริงหยอกไม่ใส่
ใช่ผมรู้ใส่ ส่วนน้องหมากเขาน่ารักอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำให้ความน่ารักมันทวีคูณ
อ๋อ
ครับได้ครับ
ขึ้นอีกความจริงวันนี้กะจะให้แบบแต่งแบบ basic แบบที่ผมแต่ง
ครับ
เบาๆพอ
ของพี่เติ๊ดนี่คือเบาๆแหละเดินไปไหนมาไหนชัดมากเลยนะว่าพี่แต่งหน้า
มันลอยอะฮะมันลอย
มันก็ดู
ไม่มาการ
สมดุล
แต่งหน้าแต่งไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะมีการเขาเรียกว่า
เข้าที่เข้าทางของมัน
ใช่
ถูกต้อง
คาราเมลไลซ์
เดี๋ยวอันนี้ผัดหัวหอมป่ะ
คาราเมล
มันเป็นเขาเรียกอะไรไม่รู้อะที่มันจะทำให้มันเริ่มเข้าผมเพิ่งแต่งไม่นานใช่ต้องรอสักพัก
ครับเข้าหน้าเข้าหน้า ไปดูครับ
ไปดูอะไรเดี๋ยวก่อนแนะนำ
อ๋อ
มีพี่เชิญเลยครับสวัสดีครับ
ได้ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนาบีค่ะ
น้องนาบีเป็น
นาบีเป็นภาษาเกาหลีแปลว่าผีเสื้อ
ใช่
พอมีความรู้
คุณมีความรู้จริง
เสียงดังมากน้องนาบีนี่
น้องนาบีทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
เป็นพนักงาน EVEANDBOY อะค่ะใช่ก็ดูแลความเรียบร้อยของทางร้านใช่แนะนำพอสินค้าให้ลูกค้า
ครับ
น้องนาบีก็จะมาช่วยแนะนำเพราะว่าตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น เบื้องต้นเผื่อมีอะไรถามจะได้ถามน้องนาบีนะครับ
ได้ครับ
โอเคเราไปทีละอย่าง
ได้ครับ
งานผิวก่อน cushion เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่า cushion คืออะไรอ่ะบอกเลยครับเชิญครับ
cushion ก็คือเป็นการแบบว่าคล้ายๆรองพื้นค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานผิวเน้นปกปิดและบางเบา ไม่หนักเท่ารองพื้นค่ะใช่
อ่า
แล้วลง cushion แล้วต้องลงรองพื้นไหมครับ
จริงๆเรียกง่าย
ไม่ค่ะ เราจะลงแค่ตัวเดียวเลยก็คือ cushion แค่ลงคล้ายๆรองพื้นใช่ค่ะ
ตัวไหนก็ได้
จริงๆเรียกง่ายๆน่าจะเป็นรองพื้นที่มาอยู่ในตลับแล้วกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ปกปิดแล้วไม่ได้
แล้ว
ใช
ยาวนานเท่ากับรองพื้น
่ เราสามารถพกพาได้ด้วยอะไร
อ๋อ
ถ้ารองพื้นใช้งานได้นานกว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้รองพื้นทำไมเราใช้ cushion อะ
เพราะ cushion มันเร็วกว่าครับ
ใช่ค่ะ
เร็วกว่าหมายถึงอะไรเร็วกว่า
มันคล่องตัวกว่าครับก็ลงเสร็จเร็วกว่า
อ๋อคือถ้ารองพื้นมันมีขั้นตอนหลายอย่างเหรอครับ
ใช้เวลาสั้นกว่า
ใช่มัน
ใช่ก็
อ๋อโอเค
ต้องลงต้องกว่าจะใช่
อ่ะโอเคเข้าใจครับเข้าใจแล้วครับ
โอเคนะ งานผิวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเป๊ะเนี้ยไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้รองพื้นแต่สมมติว่าเรามาถ่ายคลิปกันเร็วๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอา
ครับ
cushion โบ๊ะเข้าไปเลยปุ๊บผิวเนียน
โอเคเข้าใจแล้วตอนนี้เข้าใจความแตกต่างแล้ว
เข้าใจยัง สมัครทำหน้าสงสัยอยู่นี่เราจะได้ให้
ตอนนี้งงกันตรงไหน
ไม่เผื่อแบบคุณผู้ชายที่เขาอยากจะเริ่มแต่งหน้าคลิปนี้เหมาะ
ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจด้วยนะปกติเราคุยเราอาจจะคุณผู้ชมอันนี้คุณผู้ชาย
คุณผู้ชาย
แบบบางคนแบบอย่างผมไม่แต่งไง
ครับ
ก็ไม่รู้แล้วรองพื้นไม่ใช่ตลับเหมือน cushion เหรอครับ
รองพื้นจะเป็นขวดค่ะ แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของเขาว่าแบรนด์นั้นจะออกมาเป็นยังไงใช่แต่ส่วนใหญ่รองพื้นจะเป็นขวด
ครับ
ใช่จะเป็นหัวปั๊มปากับผิวไปเลย
คือ cushion เป็นตลับพกพาง่ายใช้งานสะดวกใช้งานไวแต่ว่าก็จะไม่ได้ติดทนนานเท่ากับรองพื้น
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่สมัยนี้ก็นานขึ้นเนาะแต่ก่อนเหมือนไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้าง
นานขึ้นค่ะ
ครับ
อยู่นานขึ้นนะมันมีประเภทไหมฮะ
มีค่ะ ประเภทแบบว่าเป็นสิวคุมมันหรือว่าแบบว่าปกปิด
อ๋อมันมีแบบว่า glossy แบบว่า
ใช่
matte อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยแล้วมันมีหลากสีให้เลือกด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ หลายเฉดสีลูกค้า
แน่นอนสิครับ
ครับบอกว่าสีน้ำเงิน
แน่นอนครับ
สีน้ำเงินนะ
สีน้ำเงินมีค่ะมี
สีน้ำเงินไม่เอา
สีน้ำเงินนี้ไม่ใช่รองพื้นแล้วเมื่อเอารองเท้าไปเถอะ
ที่ EVEANDBOY มีแบรนด์อะไรบ้างครับของ cushion
หลายหูหลายแบรนด์มาก ถ้าหนูเรียงคือน่าจะจบพรุ่งนี้
Skintific
Skintific มีค่ะใช่
Skintific ไหมล่ะ
ลอง Skintific ไหมคะ
Skintific ไหมล่ะ
อันไหนใช้งานง่ายที่สุดเลย
ง่ายเหมือนกันหมดแหละ
เอาเหรอ
ใช่ใช่มันง่ายเหมือนกันหมดแหละ base ตามผมก่อนไหม
โอเค สมัครใช้กวนอิม
อ่ะ
อ่ะไป Skintific ดีกว่า
โอเค ได้ครับ
ได้ครับ
นี่ไงมันก็จะมีเบอร์แบบเนี้ย
อ๋อแล้วเอาแขนเทียบเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
หลังมือ
ทำยังไงครับทำยังไง
ถ้าวิธีที่ถูกต้องจริงๆ
ที่จะให้คนที่มือใหม่มารู้สีเลยทำไงครับ
จริงๆ test ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าตามหลักจริงๆถ้าเขา test เขาจะ test ตรงกรอบหน้า จะได้เฉดกับผิวไปเลย
อ๋อตรงกรอบตรง
หน้า
ใช่
นี้เหรอครับ
ตรงนี้
ใช่ค่ะ จะได้รู้ว่าเฉดผิวเราเข้ากับอันไหน
ความจริงอยากให้เลือกแบบ matte มากกว่านะ
ครับของผมเหมือน
เริ่มต้นถ้าไม่เคยทำ
ได้ไหมคะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมตินะ
แต่หนูว่าน่าจะเข้มไป
สมมติถ้าเกิดว่าเราเลือกเข้มไปอ่ะหน้าหมดเลยนะ
ใช่ ระหว่างวันจะ drop
ใช่ความจริงถ้าเอาที่จากพี่นะ
ครับ
เลยป้ายนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันจะ
แล้วบอกคนขับว่าวนให้หน่อย
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่รถเมล์
เลย โอเคครับเลยป้ายนี้ก็คือแบบสว่างขึ้นมาหน่อยเบอร์นึง
มาหน่อยนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าสีนี้มันจะติดเหลืองนิดนึงนะใช่ป่าวะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับติดเหลืองนิดนึงอุ่นหน้าเหลืองนะ
จะรู้ได้ไงว่าสีมันเหมาะมันถูกต้องแล้วที่มัน match กับแบบ
ดูไม่ออกแล้วสิ
ผมดูไม่ออก
คือต้องบอกก่อนว่าสมมติเราซื้อไปอ่ะมันมีโอกาสผิดพลาดสูงจากพี่กว่าจะเจอเบอร์อ่ะเราก็พยายามเดาๆอย่างนี้แหละแล้วมันก็ผิดบ้างลองลงมาลองขึ้นมาใช่บางทีผสมด้วย
อ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นความผิดพลาดครั้งแรกก็ไม่เป็นไรปล่อยหน้าให้มันลอยให้มันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราแก้ตัว
โอเคเดี๋ยว
ว่าถ้าเอาไปลองแล้ว
รู้สึกว่ามันไม่เข้าเราเอามาเปลี่ยนได้ไหมครับ
และไอ้ที่ใช้ไปทำไง
ไม่แล้วก่อนมาอยากจะไปร้านเสื้อด้วยนะแบบซื้อมาใส่ก่อนถ่ายเสร็จแล้วค่อยเอาไปคืน
ก็สมัครทำแบบนี้
เฮ้ยผมไม่เคยทำน่าจะเบอร์นี้ก็ได้ครับ
โอเค
3N นะ
ครับ
อ่ะเอาเบอร์เดียวผมโอเค
ได้ครับ
เราก็เลือกไปเลยจากตรงนี้อันนี้นะอันนี้นะโอเคอ่ะพร้อม
พี่ทอมต้องเบอร์0นะผมว่า
ไม่ไปเล่นนิ้วเหรอ
เดี๋ยวนะพี่นาบีอุ้ย
ไม่เบอร์0
สะดุ้งแรงเหมือนกันนะ
อ๋อเบอร์0คือตัวขาวสุด
ให้น้องนาบีเลือกให้หน่อยสมมติว่าเป็นลูกค้าแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแบบพี่เข้ามาน้องนาบีจะแนะนำอะไร
04N
04N ก็คือคล้ำไปอีกอย่างนี้
ผมว่าลอง
N กับ W ต่างกันไงครับ
W เป็น warm
อ้าวยิ่งงงกันดิอธิบายนิดนึงครับอันนี้ยากโทนเย็นโทนร้อนอ่ะคุณจะงงต่อให้เรียนศิลปะมาคุณจะงงนิดหน่อย
ใช่ที่รู้คือโทนร้อนคือสีแดงสีส้มโทนเย็นน้ำเงิน
โทนเย็น อะไรเงี้ยแต่เวลาแต่งหน้ามันไม่ใช่ครับ
โทนร้อนก็จะประมาณแบบว่าผิวออก drop เป็นผิวทางคนเอเชียถ้าโทนเย็นเขาจะไปออกแนวแบบว่าฝั่งยุโรปแบบว่าฝั่งที่แบบโทนใช่
งงกว่าเดิม
เฉดเย็นมันจะออกชมพู
ใช่ติดชมพู
แล้วเฉดร้อนอ่ะ
ไปทางเหลือง
ใช่ทางเหลืองติดเหลือง
ขาวเหลืองผิวขาวเหลืองเส้นสีผิวพี่เหว่งอะชมพู
อันนั้นคือโทน
เย็น
เย็นส่วนพี่โทนร้อน
ใช่ขาวเหลือง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขึ้นอธิบายให้ชัดเจนตรงนี้
ฝากรายการศิลปะละทำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
อันนี้เป็น 4W นะครับเฮ้ยมันจะไม่ลอยเหรอ
ผมว่ามันลอย
เข้มกว่านี้ต้องเปลี่ยนยี่ห้อไป
อันไหนมา
ต้องเปลี่ยนแบรนด์แล้ว
ต้องเปลี่ยน
อันนี้เป็นแบรนด์ import จากเกาหลีค่ะ
ครับ
ตัว Korea เลย
ออกเสียงว่าทีเชอร์เหรอครับ
จริงๆมาอ่านว่าทีรึทีรึ
ทีรึทีรึ
อ๋อทีรึทีรึ
หรอ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ import เลยน้องมีทั้งหมดเกือบ100เฉด
เกือบ100เฉดเลยเหรอ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราก็อยู่นี่ทั้งวันเลยครับ
ไม่ได้ลองขนาดนั้น
อันนี้เบอร์เขาจะเป็นยังไงบ้างครับที่รือเนี่ยน่าสนใจไม่เคยใช้
เขาจะมีเป็นบอกเลยว่าเป็นลาเต้สีผิวแบบว่าเหมือนเข้มเป็นสีลาเต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปหยิบผิวอเมริกาโน่มานะครับ
คือเวลาใช้เนี่ยคือเราเอานิ้วแตะแล้วก็มาแตะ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 แบบนี้ครับ
ไม่เวลาใช้มันจะมีพัฟ
ใช่ตอนนั้นจะมีพัฟให้ค่ะ
ดูเนียนนะ
อยู่ที่หน้าน่าจะพอดีอ่ะเพราะ
เฮ้ยดูเนียนนะพี่ทอม ไอ้ที่พี่เจอที่ใช่สำหรับพี่แล้วอ่ะ
ลองขอโบ๊ะเข้าไปตรงนี้เลยได้ไหมครับ
ได้ขออนุญาต
ได้ตรงกรอบได้
นะคะ
drop ไหมอ่ะ
ไม่ drop
ยังดูไม่ค่อยชัดพี่ลองทางหน้าได้ไหมครับ
รอยนิดหน่อยแต่ว่ามันจะ
รอยเหรอดูไม่ออกเลยเฮ้ยอันนี้น่าจะโอเคนะโอเคเราได้แล้วเนี่ยเราจะลองแต่งไปก่อนเลยซึ่งจริงๆอยากจะ mark ไว้หน่อยว่ามันก็มีโอกาสที่แบบมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไรแล้วก็พอเราทานี้เสร็จแล้วเราเริ่มเห็นสมมุติมันลอยไปมัน drop ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาเลือกเบอร์อื่น
ๆครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลองไปแต่งก่อน
ไปครับ
ไปครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นสูตร 24N Latte นะครับเปิดมานี่อันนี้เรียกว่า
พัฟ
ลักษณะคล้ายๆกับทรายบนชายหาด สวยงาม
อ๋อสวยงาม
ถือนั่นถือหน่อยเดี๋ยวช่วยทอมละก็
เนี่ยไม่ได้ทำแน่ๆพี่เติ๊ดทำให้หมดเลย
ไม่ต้อง
พี่สอนเลยสอน
ก็เสียบเข้าไป
สองนิ้ว ทีละ
จุ่มอันนี้ไปจุ่มอันนี้ทำไมล่ะ
เห็นนิ้วพี่มาชี้ตรงนี้ก็เลยงงว่าอะไรวะ
ทำให้จุ่มอันนี้
โอเค
แบบเบาๆก่อนเบาๆเพราะมันจะเยอะใหม่อ่ะเอาเบาไป
เอา
ให้เอาอีก
เอา
แบบนวดอย่างเงี้ยนวด
นวดอะไรนี่เหรอ
นวดตรงนี้เหรอ
แล้วค่อย
อันนี้มันคือเครื่องนวดเหรอเข้าไปไหน
เวลาของใหม่มันเยอะเข้าตามั้ง
ไม่ใช่ครับมันต้องไปทางไหนตรงไหนยังไงอะตำแหน่งอะ
ก็แบบกด
แล้วกระจก
เอาครึ่งเดียวก่อนเอาครึ่งเดียวก่อน
ตรงนี้เหรอ
ลองปิดตรงสีแดงๆตรงนี้เดี๋ยวที่เป็นสิวเนี่ยใต้ตาได้ด้วยเฮ้ยเนี่ยได้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยเหมือนได้นะเนี่ย
ได้
ไป
ยังไงนะ
เอาอีกพอมันเริ่มบางแล้วก็เอาอีก
จริงเหรอ มันจะทำไม่เยอะไปเหรอ
เขาใช้อันเดียวทั้งหน้าเลยเหรอ
ก็ไม่รู้
หน้านวลแล้วนะทางนู้นหน้านวลแล้วนะ
ก็หน้านวลแล้ว
ต้องไปหน้าผากเอาครึ่งเดียวก่อนนะเราจะได้เห็นเอฟเฟกต์ชัดๆครับผม เนี่ยปกติต้องใช้แบบที่หมักมันชอบทำอ่ะ
แปะผม
แปะอย่างเงี้ย
โอ้โหทำไมมันมาเป็นแบบนี้
บอกแล้วไงนวด นี่คือเหตุผลของการให้นวดไง
ก็เมื่อกี้นวดแล้วแล้วมันเราจะดูแค่ไหนว่ามันนวดได้หรือนวดไม่ได้อะ
เกลี่ย
ยังไงเกลี่ยยังไง
แบบ
แต่งหน้ามันสนุกอย่างนี้นี่เอง
แบบว่า blend อะ blend
เดี๋ยวให้น้องเขามาช่วยเก็บงาน
ขอดูหน่อย
โอ้ย อีเป็นคุณอีฟคุณบอยบอกมันไม่น่ามาเลย
อ๋อต้องทำนี้เหรอ
เบลอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
ทำตาตูหน่อยจะได้ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์
คลิปวันนี้ไม่เอาสมัครน่ารักนะขอเป็นทอมน่ารัก
มีผู้แนะนำคนใหม่มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรหรอ
ชื่อตาตาค่ะ
น้องตาตา
เขากำลังจะถามเรื่องริ้วรอยใช่ไหมครับน้องมันแก้ได้เหรอน้องตาตาได้
ตรงนี้พอมันเป็นพอเราใช้อันนี้แล้วมันเป็นรอยแบบนี้เราสามารถแก้ยังไงได้บ้างครับ
คิดว่าจะต้องเริ่มที่การบำรุงอาจจะเป็นใช้
อันนี้เข้ามาด่าเหรอ
ไม่ใช่คือเราก็ต้อง เตรียมผิวหน่อยอาจจะเพิ่มความมอยเจอไรเซอร์ให้กับใต้ตาให้ ใต้ตามันฟื้นขึ้นมา
โอเคน่าสนใจอันนี้คือวิธีป้องกันแต่พอเป็นแบบนี้แล้วขอวิธีแก้ไข
เข้าคลินิกกูบอกมึง10 รอบแล้ว
ตอนนี้นะตอนนี้พอเราแต่งไปแล้วแล้วมันเป็นแบบนี้เราสามารถยังไงได้บ้างไหม
เดี๋ยวต้าลองเกลี่ยให้
ได้ครับ
ฉี่ได้ไหม
love มากเลยครับน้องตาต้า
ยิ่งตบแพ้อากาศเข้าไปมันก็จะเนียนมากยิ่งขึ้น
เหมือนที่ beauty blogger เขาตบกันแรงมากเลยมันมีผลใช่ไหมครับ
แต่ว่าต้าไม่กล้าตบแรงขนาดนั้น
เอาเลย
ได้น้องต้าได้แป๊ะ
แต่ว่าพอเสร็จตรงนี้ขอไปโซนกรรไกรตัดขนจมูกก่อน
โอเค
นะครับ
ต้องเคลียร์นิดนึง
ต้องเคลียร์นิดนึงเพราะนี้เงยหน้าละเริ่มเงยหน้า
ขอเล็มส่วนอื่นด้วย
โอเคแล้ว
ใช่เดี๋ยวพอลง
ส่วนรอยย่นที่เหลือมันก็มีของ
เข้าใจแล้วเข้าใจไม่ได้ติดเรื่องการที่มีรอยย่น
ติดนะ ติดนะก่อนนี้ติดมากเลย
ได้งั้นเดี๋ยวไปบำรุง
ทำเหมือนทอม
แล้วไปนวดกับอะไร
นวดเนี่ยนวด
หรอ
อ้าวของพี่ทอมมีตุ่ม
ก็คนละยี่ห้อ
อ๋อ
เนี่ยนวดหน่อยมันเยอะมากเนี่ยแปะไปนวดแรงๆนวดแรง
ๆมันเหนืดๆนะพี่นะ
แรง
ถูกปะเนี่ย
นวดแรงๆหน่อยอ่ะลอง เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยมืออาชีพอ่ะ
เฮ้ยเข้าผิวนะ
เข้ากับสิว
เข้า
โอ้โห
อยู่บ้านแต่งหน้าปะเนี่ยเอาดี
ๆผมจับจาก ช่างที่กองมาครับ
เนียนเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเก่งเนี่ย
เดี๋ยวมายืนด้วยกันนะสองคน เสร็จแล้วของหมาไม่มีอะไร
ทำไมแป๊บเดียวเองอะ
ลองให้พี่ต้าเข้ามาตรวจงานหน่อยครับ
ยังไง
ตอนแรกหัวใจ
พี่ถูกต้องเนียนเลย
จริงป่ะครับ
ผิวเนียนเลย
อย่ามาโม้นะ
จริงๆคือเลือกเฉดได้ตรงผิวปุ๊บมันก็จะ เนียน แล้วก็เห็นเทคนิคการตบก็คือถูกต้อง ถูกไหมเราก็นี่ไง
อันนี้เป็นไง
ไม่เป็นไรครั้งแรกนะครับครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
ใช่
อันนี้ถือว่า
ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ
โอเคเก่ง แต่ว่าคืออย่างนี้แหละเกิดความผิดพลาดได้อะเราลองมานั่งคู่กัน
งานคู่ครับผลงานคู่
โอเค
3 2 1 ไป
พี่ทอมแม่งหัวเราะปลอมเลย
มาหัวเราะคนรวยหัวเราะคนรวย
ต่อไปแป้งนะครับก็
สีจันทร์ครับ
คุมมันโหรีบพูดเลย
เราจะได้รักผมด้วย
เตรียมลงไอซ์บาร์กับพี่แท็บแล้วนะฮะ
ของผมใช้เป็นเบอร์2ครับ
ไม่ใช่
มีเบอร์เดียว
รู้เลยว่า
ไม่รู้
เอ๊ะคือความจริงไอ้เขาเรียก transparent ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาไว้คุมมัน
ใช่มันก็จะไม่ได้มีสีใช่มันจะไม่มีสีมาก ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยตัวนี้
นี่อันนี้คือผมใช้อยู่แล้วนะครับพี่แท็บครับปกติพี่ใช้อันนี้
ใช่
โดยทั่วไปความจริงไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไร
อันนี้ก็คือลงโบ๊ะเข้าไปเลย
ครับ
ลงเลยไหมตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้องเดินไปไหนก็ได้ไม่มีอะไรเลยปกติพวกแป้ง transparent นะครับมันจะช่วยล็อกให้ cushion อยู่นานขึ้นด้วยไหมครับเกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวค่ะแล้วก็ช่วยคุมมันด้วย
โอ้โหมันเยอะ
ลงไปเลยลงไปเลย
ตบได้เลยค่ะตบ
ตบเกียร์ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนลอยไม่พอ โอเคโอ้หน้า matte หน้า matte
โอ้ยดูดีนะ
เลิศ
ตกลง matte หรือไม่ matte matte หรือไม่ matte เอาดีๆ
matte matte โอ้ย
ทำไมมัน
เห็นไหม
ฟุ้งฟ่อง
เห็นในทอมตลกแล้วก็ไม่ยอม
ก็อยากจะสู้อยากจะเด่นตาม
อันนี้เนี่ยลงเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยป่ะครับ
ถ้าสำหรับงานผิวใช่ค่ะก่อนที่จะมาแต่งแก้มแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นแป้งก่อน
เราถูได้ไหมครับ
ถูทำไม
ไม่แนะนำถูดีกว่าเพราะถู cushion ของเราจะเลือนเลื่อนเลือนได้ใช่
อยากรู้ว่าถ้าคนที่หน้าแห้งอยู่แล้วใช้ cushion แบบ matte แล้วแบบจำเป็นต้องใช้แป้งอันนี้อีกไหมคะ
จริงๆแล้วแต่ผิวคนเลยจริงๆถ้าหน้าแห้งอยู่แล้วแล้วก็ cushion แห้งอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีแป้งก็ได้ใช่แต่ว่ามันก็จะมีความเยิ้มบ้างระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเซตแป้งมันก็จะช่วยให้หน้ามันเซ็ตมากยิ่งขึ้น
พี่จอมพอใจไหม
พี่พอใจตั้งนานแล้วสมัครไม่ต้องแต่งอะไรสมัครก็ดูดีสำหรับพี่เสมอนี่เป็นไงแต่พอใจพี่เติ๊ดยัง
พอใจแล้ว
ครับ
ของหมากนี่ต่อไปเติมคิ้วหล่อเลย
จ
ริงตอนเนี้ย
ไปคิ้วเลยไหม
เอาหน่อยดิเอาหน่อยเอาหน่อยคิ้วหน่อยคิ้วหน่อย
คิ้วเป็น
เอาเป็นแบบผงก่อนไหมครับเดี๋ยวมันจะยากเกินมา
คือเดี๋ยวเคสก็ได้
บอกคนดูก่อนความจริงมันก็มีหลายประเภทการเขียนคิ้วเนี่ยถ้าแบบฝุ่นก็คือมันจะแบบมีความเบลอๆแล้วมันใช้ง่ายกว่าก็คือทำให้คิ้วมันเข้มขึ้นอ่ะแต่ว่าดินสอมันใช้วาดเอาแล้วก็ blend
ครับ
มันตอนพี่ทำใหม่ๆมันยาก
ของพี่ก็ใช้
ตอนนี้ผมใช้ดินสอ แต่ว่าเริ่มจากฝุ่นดีกว่ามา
ใครไปปลูกคิ้ว
เอาย่อเลยดีนี่ไงเคสเลย
เคสก็ดังเรื่องคิ้วค่ะ
ให้น้องต้าแนะนำดีกว่าคิ้วอ่ะ
ใช่คิ้วถ้าเป็น
พี่ไม่เคยใช้
มือใหม่ก็จะเป็นแบบฝุ่นใช่ก็ตัวนี้ก็ดีเพราะว่ามันมีแปรงในตัวแล้วก็มีที่ปัดในตัวสามารถใช้เซตเดียวแล้วก็จบได้เลย
คือแบบที่มันเป็นฝุ่นเนี่ยมาปกติเขาจะมาเป็นเฉด3สีแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
มันมีแบบสีเดียวไหมครับเพราะว่าพี่อ่ะพี่จะใช้อันนี้แต่เสร็จแล้วเราก็ใช้อยู่สีเดียวมันมี3สีไว้เพื่ออะไรอ่ะ
จริงๆมันเพื่อความ blend แล้วก็เพิ่มมิติของคิ้วถ้าเราอยากให้ตรงนี้ค่ะจะเป็นใส่ใต้คิ้วเพื่อให้คิ้วมันป๊อปออกมาสีเข้มก็จะเป็นหางคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไล่ระดับให้คิ้วมันดูมีมิติมากขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้สีเดียวก็ได้เลย
สีเดียวก็คือสีที่เข้มที่สุดอ่ะเริ่มเลยครับเชิญครับอันนี้คือมันเป็นแบบใหม่เหรอครับทำไมถึงมี2อันนะ
อันนี้เขาน่าจะเพิ่ม
หน้าตามันคนละแบบนะ
ใช่ใช่
เพิ่มให้เหมาะสมกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอย่างหัวใหญ่อย่างเงี้ยลงไปมันก็จะได้สีที่เข้มขึ้นใช่อย่างถ้าเป็นปลายคิ้วอาจจะใช้ตัวที่เป็น
หัวเล็กลง
ชาร์ปหน่อยใช่แล้วก็
แป้งก็คือตาใครส่องเนี่ยอ๋อกระจกผมเองโทษที
เดี๋ยวเราเอาแบบคิดซะว่าเป็นมือสมัครเล่นก่อนที่ไม่เคยทำเลยหัวใหญ่ไปเลยไหม
หัวใหญ่เลยได้เลย
แต่จริงๆอ่ะ insight คนที่แบบเพิ่งแต่งเลยนะสมมติเป็นหนุ่มๆที่เพิ่งแต่งอ่ะเขาคงยังไม่ได้อยากให้คิ้วเป็นทรงขนาดนั้น
ใช่
ส่วนใหญ่เขาต้องการแค่แบบให้มันหนาขึ้นเฉยๆ
ใช่นี่คิดว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วหมายถึงว่าเพิ่มหัวคิ้วอีกสักนิดนึงใช้สีอ่อนเพิ่มตรงหัวคิ้ว
อ๋อไอ้สีอ่อนไว้ใช้หัวคิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นสีเป็น blend ให้มันเนียนเข้าหากันมากยิ่งขึ้น
เฮ้ยแค่นี้ก็หล่อขึ้นเลย
จริงๆแค่ผู้ชายเขาก็แค่จะอยากให้เพิ่มความหนาของคิ้วขึ้น
ครับ
ไม่อยากให้เป็นทรงมากเลย
เท่านี้แหละ
ครับ
ใช่ได้แล้ว
เฮ้ยเท่เท่
โอเค
โอ้โห
ไปดูของพี่ทอมกันครับผมทุกคน
นี่ค่ะตอนนี้เป็น brow setting gel อันนี้เป็นสีใสแล้ว
brow setting gel
ใช่เป็น brow setting gel จะช่วยให้คิ้วเป็นทรง
คือเขาใช้เป็นคำนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น setting gel เลยมันก็ทำให้คิ้วที่แบบไม่เป็นทรงอ่ะเป็นทรงมาก
ก็คือสำหรับคนที่คิ้วหนา
ใช่
แล้วแบบไม่อยากเขียนแต่ว่าจะแต่งให้มันไปทิศทางที่ดีหน่อย
ตัวนี้ได้เลย
อันนี้ถ้าผมแต่งปั๊บออกมาเป็นน้องโฟร์เลยไหมฮะ
ได้เลยเหมือนกันเลยเท่เหมือนกัน
จริงคนชอบทักผิดตลอด
เขาว่าเป็นโฟร์
ใช่เมื่อกี้หนูจะทักอ่ะอุ้ยโฟร์
ก็เลยบอกไม่ใช่ไม่ใช่แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนเด็กๆหน้าแบบนี้เลย
อ๋อเหรอโอ้ยเกือบทักผิดๆปึ้งใช่
จริง อันนี้ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้เลย
เฮ้ยนี่ไม่เคยใช้เลย
ขึ้นได้เลยใช่
แต่มันคือสำหรับคนคิ้วหนาหน่อยใช่ป่ะ
ใช่
มันก็คือการหวีคิ้วแล้วใส่เยลเหรอ
ใช่
แล้วล้างออกไงอะครับแบบเนี้ย
ล้างออกใช้ cleansing ปกติได้เลย
อ๋อใช้ cleansing
นี่
ใช่คิ้วจะเป็นทรงเลย
อินเสิร์ตเข้ากับน้องโฟร์
แล้วเวลาไปเบอร์ไม่ได้เบอร์เขานะเบอร์พี่ทอม
ต่อไปปากครับลิปสติกลุยความจริงลิปสติกก็มีหลายแบบใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดมือใหม่เลยเป็นชายหนุ่มที่แบบเดินมาแล้วมันซับซ้อนอ่ะเราตามหา lip tint เขาเรียก lip tint ใช่ไหมครับ lip tint กับ lip balm ซึ่ง lip balm มันก็คือ
มัน
ลิปมันนั่นแหละลิปมันแล้วมันก็มีสีแต่ว่ามันหลุดง่าย lip tint มันก็จะเป็นแบบว่า
matte
เป็นเจลใช่ไหมครับเป็นเจล
แล้วมันก็จะแห้งติดปาก
ใช่สีมันจะติดมันจะทนกว่าแล้วมันใช้ง่ายกว่าครับ
งั้นผมเลือก tint ครับ
ใช่กูจะให้ใช้ tint อยู่แล้ว
เอาเหรอครับ
ใช่ใช้ tint ดีที่สุดเริ่มมาใช้ tint ดีที่สุดจริงๆถ้าเอาลิปสติกเอาแบบมือใหม่เลยอ่ะพี่ตอนแรกๆพี่พยายามตามหาที่แบบทาโบ๊ะไปเลยอ่ะโดยที่แบบมันก็ยังได้อยู่ tint อ่ะดีตรงที่แบบมันยังดูเหมือนกับว่าไม่ทาสีมันจะติดเข้าไปที่ริมฝีปากเพราะฉะนั้นแบบ tint อ่ะมันจะดีตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มเบื่อแล้วค่อยยกระดับก็เคสได้ครับปกติพี่ใช้สีเนี่ยพี่ว่า17อ่ะโคตรแจ่มเลยอ่ะแต่มันก็แล้วแต่คนด้วยอะนะเนี่ยพี่ใช้17 17คือทาแบบทาไปเลยไม่ต้องคิดมากอ่ะ
ของพี่เป็น17เหรอ
ใช่ใช่ผม17ใช้อยู่เลยนี่ไง 17
ก็ได้ครับ
ลองไหมคะหรือว่าจะ
ได้ครับ ขอบคุณครับสวนกุหลาบชวนฝัน
นี่คืออะไรคือชื่ออะไรกลิ่นเหรอ
เป็นชื่อแบบ
หุยคุณดูชื่อต่างๆสิไอร้อนในสายหมอกห้วงเวลาแห่งความสุข Crazy Midnight
พอแล้ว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 
หางานพากย์เสียงอะไรอยู่
รับงานลงเสียงด้วย
ครับ หุยเห็นไหม
มันจะแบบ
เห็นไหม
ดูแบบสุขภาพดีอ่ะ
เย็ดเจ้
ว่า
เราทิ้งไปสักพักมันก็จะแบบว่ามันก็ติมันทิ้งมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นสีปากเราอ่ะ
มีอะไรตัวแหล่ตัวเลงกว่านี้อีกไหม ผมอยากได้แบบอะไรที่เป็นฉุดฉาด
ไอ้หมากมึงใช้เหมือนกูทุกอย่างเลยนะ
สีผิวเดียวกัน
น้องตาต้าแนะนำพี่หน่อย
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะอันนี้เป็นเหมือนกันค่ะแต่อันนี้เป็น45
อันนี้สีอะไรนะครับ15
อันนี้มันจะมีความแบบชมพูไปนิดนึง
ปกติเราอะลิปสติกอะ
เรียกจากชื่อ
ลิปสติกเรามาลองตรงแขนอย่างเงี้ย มันรู้เหรอครับ
จริงๆก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกแต่ว่า ดูโทนสี
พี่งงมาตลอดเลยว่า
สีชัด
ใช่ไหมเวลาผู้หญิงลองก็คือลองอย่างนี้เขาก็จะโอ้ เห็นสีอย่างเดียวแต่จริงๆเทียบกับ
สีที่ชอบอะไร
ใช่เลือกที่สีที่ชอบอะไรเงี้ยสวัสดกับที่มือมันก็จะง่ายกว่า
คำมั่นสัญญาใช่ไหม
คำมั่นสัญญา
อ๋อแล้วค่อยไปเบสกันตอนทากลับบ้านไปทาว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงด้วยอันนี้สีอะไรอ่ะ
สีคำมั่นสัญญาครับ
เนี่ยค่ะดูมันจะแล้วแต่สีผิวด้วยจริงๆแล้วผิวที่ลอง
อันนี้คืออะไรนะครับ
Crazy Midnight
Crazy Midnight
อันนี้ก็จะมีความอมน้ำตาลขึ้นมาจริงๆก็ใกล้กัน
Crazy Midnight คือ
ก็ไม่ต่างกันมากใช่
โอเค อ่ะ Crazy Midnight ก็ได้อยู่
Crazy Midnight
ทาไปเลยโบกไปเลย
blend นิดนึงค่ะเมม
พอแล้วเลิกทายแล้วเมม
ใช่
เฮ้ย
เกลี่ยนิดนึง
ทำไมของทอมรู้สึกผิดสีไปหมดเลย หรือว่าลองใช้แบบสีเดียวกับเติ๊ดหมักไหม
อ๋อจริงผมว่า
ลองไหมลองได้ไหมเซตนี้ก่อนผมว่ามันเริ่มผิดเยอะไปแล้ว เฮ้ยมัน
หรือลองใช้17 17เป็นสีสำหรับผู้ชาย
ทำไมมึงทาเลอะจังวะ
เดี๋ยวพี่ทอมรอก่อนนะ
ลอง17ลอง17
เห็นไหม
โอ้ยถ้าอันนี้เข้าแปลว่าต้องย้อน cushion เลยนะพี่ย้อนตั้งแต่ cushion
ทำไมทาน้อยยังอ่ะ
กลัวมันเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้ไม่เยอะอันนี้ได้แล้ว
ดูสีมันดูปากอิ่ม
ใช่
มันดูแบบจริงด้วยแบบว่า
โอ้ใช่อันนี้ดูดี
อ๋อต้องประมาณนี้ละมั้งอ๋อโอเคทุกคนก็ใช้เบอร์17ไปเลยแล้วกันใครเพิ่งเริ่มใช้เบอร์17
17จะเป็นสีของผู้ชายที่ถูกต้องค่ะเพราะว่าเป็นชื่อสีว่าสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบอ๋อเป็นชายล้วนซะด้วย
ใช่
Wanna make it right, right, right. 너와 난 서로 다 알아가. 시간이 멈춘 것 같아. 딱 맞춘 듯한.
เรียบร้อยครับ
ครับก็
เฮ้ยนี่เล่นหูเล่นตา เป็นไงบ้างสองคนเป็นไงบ้างฮะ เอามาก่อนเพราะว่าหมักดูแบบว่าเลือกสีเลือกอะไรถูกต้อง
ครับ
ก็ถือว่าโชคดีครับที่แบบเลือกตามพี่เติ๊ดแล้ว
มันพอดี
มัน
คือมันง่ายเรียกว่ามี reference ผิวมันใกล้ๆกัน
ใช่ครับเราก็เลยแบบสบาย แบบแต่งออกมาแล้วไม่ตกใจขนาดนั้น
สามารถแต่งไหมต่อไปแต่งไหม
เดี๋ยวลองดูครับ
ลองดูมือไม่ต้องเอามาให้กูนี่ที่จะซื้อไปเนี่ย
ครับเอาของผมเลยไหม
แต่เดี๋ยว
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะต้องฝึกอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยๆแบบว่า
ลองไปเล่นดู
ใช่ใช่
ปูอะไรอาจจะเลิกไปเลยก็ได้นะอาจจะไปทางแต่งหน้านะ
โอ้ยไม่แน่อุปกรณ์เนี่ยเต็มบ้าน
ผมรู้สึกว่ายาก
ไม่คือเลือกสีแต่อย่างเลือกผิดมันไม่ได้แปลว่าทอมแบบเลือกผิดหรือเลือกไม่เก่งเลือกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยปกติก็ครั้งแรกด้วยแล้วก็มีคนแนะนำแล้วเราก็ลองมันก็ผิดปกติ
ใช่คือรู้สึกว่าคือพอมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยอ่ะกับการที่มาเลือกอะไรแบบนี้ปกติมีคนแต่งให้ตลอดแล้วพอมาเลือกเองก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าเราแทบไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้เลยแต่ว่าพอมาวันนี้มันก็ทำให้รู้ว่ามันมีหลากหลายมากๆมากกว่าที่เราคิดซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาหาอันที่มันจะตรงกับเรามากที่สุดนั่นแหละ
ซึ่งคิ้วดี
คิ้วดีโอ้โหคิ้วคุณเป็นคนคิ้วสวยมากนะ
ก้าวแรกที่เข้ามาในร้านเนี่ยนะครับฝากถึงมือใหม่นะครับว่าไม่จำเป็นต้องตกใจเพราะว่าในร้านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เยอะมากๆ
ครับ
ดังนั้นมาถามคุณพนักงานก็ได้ว่าถ้าเราจะเริ่มต้นอ่ะที่ EVEANDBOY ไงซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สาขาไหนครับคุณสมัคร
เดอะมอลล์นะครับไลฟ์สโตร์ที่
บางอะไร
บางแค
อยู่บางแคช่วยแม่ทำอะไร
ช่วยแม่ล้างจาน
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีแบรนด์อะไรแนะนำหรือแบบมีเทคนิคอะไรแนะนำสามารถบอกพวกเราไว้ด้านล่างนะครับแล้วจะลองไปใช้ดูเพราะบางทีผมก็ฝึกจากคอมเมนต์นี่แหละ
ครับผมก็เดี๋ยวผมก็ถ้ามีใครแนะนำพี่เติ๊ดเดี๋ยวผมก็แอบไปอ่านเดี๋ยวตามไป
แล้วก็อย่าแนะนำแค่พี่เติ๊ดกับสมัครครับ
แนะนำผมด้วย
ใช่ใครมีอะไรใช้แนะนำฮะ
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา